หลวงพ่อฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้าที่พระจุฬามณี เมื่อคืนวันที่ 28 พฤศจิกายน 2514 ฉันฝันอีก คราวนี้ฝันว่า ฉันออกจากตัวไปที่พระจุฬามณีที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อไปถึงเชิงจุฬามณีที่ตรงนั้นฉันเคยพบพรหมและเทวดามากมาย แต่วันนี้เงียบเชียบเหลือเกิน หาใครสักคนก็ไม่ได้ ฉันเดินเข้าไปใกล้ประตูด้านทิศตะวันตกของจุฬามณี เห็นท่านมเหสักขา ท่านเป็นเทวดายามอยู่ที่หน้าประตู ท่านยกมือไหว้แล้วท่านรายงานว่า วันนี้พระพุทธเจ้ากำลังเทศน์ จึงไม่ใคร่มีใครเดินหรือยืนให้เห็น ฉันรีบเข้าไปเห็นพรหมเทวดาพระนั่งกันสงัดเต็มจุฬามณี แยกเป็นพวกพวก พรหมแยกออกเป็นสองฝ่ายคือพรหมโลกีนั่งอยู่พวกหนึ่ง พรหมอริยะนั่งอยู่พวกหนึ่ง เทวดาก็เหมือนกัน พวกที่ได้ญาณแต่ยังไม่ตายเห็นไปนั่งอยู่พวกหนึ่ง ฉันเดินหลังก้มต่ำ เข้าไปนั่งรวมกับพระที่ไม่อยากเกิด ได้ยินเสียงเทศว่า คนที่ละขันธ์ห้าได้แล้ว มีความสุขกว่าพวกทรงขันธ์ห้ามาก เช่นเทวดาหรือพรหมก็ตามที่นั่งอยู่ในที่นี้ ต่างก็ละขันธ์ห้ามาแล้ว ลูกหลานก็คงจะเข้าใจแล้วว่าขันธ์ห้าคืออะไร เพื่อความแน่ใจ หลวงตา คือฉันจะย้ำสักหน่อยเพื่อความมั่นใจ คำว่าขันธ์ห้า พวกนักธรรมที่ชอบคุยเขาชอบโม้เป็นคุ้งเป็นแขวว่า มันมีรูปกับนาม ฟังน่าเบื่อหู แล้วเขาว่าต่อไปอีกว่า ได้แก่รูป คือสิ่งที่เห็นด้วยตาและมีการสัมผัสรู้สึก มีตัวตนเนื้อหนังเป็นรูป ส่วนนามนั้นได้แก่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เขาว่าอย่างนี้ ลูกหลานฟังรู้เรื่องไหม ฟังได้ก็ฟังไป ฟังไม่ได้ เขาก็พยายามพูดให้ฟัง น่ารำคาญ ฉันว่าพูดอย่างนี้ดีกว่า เอาภาษาชาวบ้านมาใช้ดีกว่า ฉันแม้จะบวชเป็นหลวงตาแก่ แต่ฉันก็เป็นลูกชาวบ้านฉันชอบภาษาชาวบ้าน รู้เรื่องง่าย ไม่ต้องแปล ไม่ต้องขยายความ ฉันว่าขันธ์ห้าก็คือร่างกายของเรา มันจะมีอะไรบ้างก็ช่างหัวมัน ไม่ต้องแยก เพราะเราไม่ต้องโม้ เมื่อเรามีร่างกายท่านว่าอย่างนั้นมันก็ปวดเมื่อยหนาวร้อนหิวมีความป่วยไข้ไม่สบาย และมีเรื่องยุ่งจิปาถะ อยากสวยอยากดีอยากรวยอยากมีอำนาจอยากเก่งอยากเด่นไม่อยากหนาวไม่อยากร้อน ไม่อยากหิวไม่อยากกระหาย ไม่อยากป่วยไม่อยากตาย ดังนี้เป็นต้น ดูขันธ์ห้าแล้วเหมือนคนบ้าที่มันบ้าฝืนอารมณ์เราทุกอย่าง หรือว่าเราบ้าฝืนกฎ ที่มันต้องเดินไป ช่วยกันคิดดูก็แล้วกันเราบ้าหรือขันธ์ห้ามันบ้า เรื่องนี้ปล่อยไป มาว่ากันตามที่ท่านเทศท่านเทศสั้นๆว่าพรหมและเทวดาเมื่อละขันธ์ห้ามาแล้วมีความสุขเพราะไม่ต้องหนาวไม่ต้องร้อนไม่หิวไม่ป่วยไม่เมื่อย ไม่มีความลำบาก จากเหตุที่เกิดจากกายคือขันธ์ห้าดีกว่าเกิดเป็นมนุษย์มาก ฉันนั่งฟังแล้วฉันสบายใจ ฉันเห็นว่าท่านเทศถูกเทศตรง ตามความเป็นจริง ท่านเทศต่อไปว่าการละขันธ์ห้ามาเป็นเทวดาหรือพรหม ก็ตามยังเอาสุขแท้แน่นอนไม่ได้เพราะเทวดาหรือพรหมที่ได้บรรลุมรรคผลถึงระดับสกิทาคามีขึ้น หรือถึงอนาคามีแล้วก็ตาม ต่างก็ยังมีกังวลยังมีภาระที่ต้องทำและยังมีความหนักใจ คือเทวดาที่ได้อริยะต่ำกว่าสกิทาคามีต้องลงไปเกิดอีกจะต้องมีขันธ์ห้าจะต้องลำบากต้องมีทุกข์ เทวดาหรือพรหมที่ได้อริยะตั้งแต่สกิทาคามีขึ้นไป ก็ยังมีภาระที่ต้องปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์สู้ละขันธ์ห้าแล้วเข้านิพพานเลยไม่ได้ ท่านเทศเท่านี้แล้วท่านก็หยุด ฉันเห็นมีโอกาสฉันกราบท่านแล้วทูลถามท่านว่า คนที่ปฏิบัติเพื่อพระนิพพานจะใคร่ครวญอย่างไรจึงจะง่ายและสั้นที่สุด ท่านตรัสว่า เจ้าจงใคร่ครวญอย่างนี้ จงคิดว่าเราเป็นผู้ไม่มีอะไรเลยทรัพย์สินก็ไม่มี ญาติเพื่อนลูกหลานเหลนก็ไม่มี แม้ร่างกายเราก็ไม่มี เพราะทุกอย่างที่กล่าวมามีสภาพพังหมด เราจะทำกิจ ที่ต้องทำตามหน้าที่เมื่อสิ้นภาระคือร่างกายพังแล้วเราจะไปพระนิพพาน เมื่อความป่วยไข้ปรากฏจงดีใจว่า ภาระที่เราจะมีโอกาสเข้าสู่พระนิพพานมาถึงแล้วเราสิ้นทุกข์แล้ว คิดไว้อย่างนี้ทุกวันจิตจะชินจะเห็นเหตุผล เมื่อจะตายอารมณ์จะสบาย แล้วก็จะเข้านิพพานได้ทันที พอท่านพูดจบฉันก็ตื่นจากหลับฉันฝันอย่างนี้คิดว่าเป็นเรื่องของพระแก่ฝัน จะจริงเท็จอย่างไรจงใคร่ครวญเอาเองชอบใจก็เอาไปใช้ไม่ชอบใจก็วางไว้อย่าเอาอารมณ์เข้าไปเกาะมันจะเป็นกังวล ชนะมารด้วยกำลังใจที่ทรงความดีธรรมโอวาทหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโลกธรรมให้ถือว่าเป็นธรรมดาของโลกให้วางมันเสีย กรรมของเราที่มีความโง่เกิดมาในโลกนี้ โลกที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อน ความร้อนมันก็ถูกเราแต่ว่าให้มันถูกแต่กายอย่าให้มันเข้าไปถึงใจความสุขความทุกข์ในโลกอย่าสนใจ สนใจอย่างเดียวธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนให้เรามีความสุข ร่างกายของเราจะอยู่ในโลกนี้อีกไม่กี่วันมันก็จะพัง ฉะนั้นในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วท่านบอกว่าท่านมีความสุข พระอรหันต์ทั้งหลายร่างกายของท่านพังท่านบอกว่าท่านมีความสุข เราก็พยายามทำให้สุขเหมือนท่านบ้าง ข้อสำคัญจงจำไว้ว่า จงอย่าคิดว่าเราดีไว้เสมอ มองดูความบกพร่องของจิต ว่าจิตเราบกพร่องตรงไหนบ้าง พยายามแก้ไขให้สู่ระดับความดี อย่างนี้เป็นความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงต้องการ บรรดาลูกรักของพ่อทุกคนปฏิปทาใดที่องค์สมเด็จพระทศพล บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความชนะในมารฉันใด ขอบรรดาลูกรักทั้งหลายจงชนะในมารฉันนั้นด้วยกำลังใจ ที่ทรงความดี ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นค่อยๆคิดค่อยๆนึก เห็นตามความจริง เราเรียนหาความจริงกันในหลักพระพุทธศาสนา ไม่ใช่จะมานั่งโกหกมดเท็จตนเอง ถ้าเห็นตัวเราแล้วก็เห็นบุคคลอื่น ดูหาความเป็นจริงให้พบ จนกระทั่งจิตสลดคิดว่า ร่างกายของคนและสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรกจริงๆร่างกายของคนและสัตว์มีทุกข์จริงๆร่างกายของคนและสัตว์หาความเที่ยงไม่ได้จริงๆมันมีการสลายตัวไปในที่สุด ไม่มีใครจะบังคับบัญชาร่างกายให้มีสภาพทรงตัว ไม่มีใครกล้าจะแสดงว่าเราเป็นเจ้าของร่างกายจริงจังโดยการบังคับให้ทรงตัวได้ ในเมื่อร่างกายมันไม่ดีอย่างนี้ เราจะไปเมามันเพื่อประโยชน์ในโลกิยวิสัยทำไม